หมอก้องฟาดเจ็บ พูดเพื่อ หวังดีเหรอ มันใช่เวลาไหม มาดูข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะครับ ที่มาก็จากตรงนี้นะ
พูดเพื่อ หวังดีเหรอ มันใช่เวลาไหม ใครทำอะไรดีก็ช่วยกันสิ จะรอคนโน้นคนนี้มาทำทำไม คนมีหน้าที่หลักๆเขาก็ทำอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำ อย่าอคติ เพียงแต่อาจทำได้ยังไม่ถึงระดับที่พึงพอใจ ก็นี่ไง ก็มีคนมาช่วยเท่าที่เขาจะทำได้อยู่นี่ไง จากหนึ่งคนเป็นหลายๆคน ช่วยกันบริจาค ก็การบริจาคเป็นทางที่พอเขาสามารถช่วยได้ไง เขาก็เลยทำ จะให้เขาไปแก้โครงสร้างสาธารณสุขหรือไง ไม่เห็นด้วยก็น่าจะเฉยไว้ คนที่เขาทำ เขายอมเหนื่อยให้กับส่วนรวม แม้คนไม่เห็นด้วยกับกิจกรรม ด่าเขาเปล่าๆยังไงก็ได้ประโยชน์ไปด้วย เพราะเขาทำเพื่อส่วนรวม จริงๆผมก็ไม่ได้สนิทกับโตโน่หรอกนะ แต่ในฐานะแพทย์คนหนึ่ง กล้าบูดได้เต็มปากว่า หมอคนนี้เห็นสิ่งที่โตโน่ทำแล้วปลื้ม หายเหนื่อยเลยครับ ยิ่งเห็นว่ามีคนร่วมบริจาคกันเยอะขนาดนี้ด้วย ยิ่งหายเหนื่อย มันหายเหนื่อยเพราะเห็นว่าในสังคมยังมีคนกลุ่มหนึ่ง ไม่เล็กด้วย ที่เห็นใจพวกเรา และอยากช่วยเหลือพวกเราด้วยวิธีที่พวกเขาทำได้ ขอบคุณครับ
นี่ก็คือความเห็นของคุณหมอก้องนะทุกคนนะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนนะ แล้วทุกคนล่ะ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ